แบบเข้าสู่ที่ระลึกแล้วนะครับ อันนี้มีดวงตาจุลจอมเกล้าทองคำนะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำสำหรับคนที่อาจจะไม่มีความรู้นะ คือ ดวงตาจุลจอมเกล้าทองคำอันนี้นะครับ มี ทำมาหลายยุคนะครับ ยุคที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมถือเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตคอมเมนต์แล้วกันเนาะอาจจะไป ตรงเนี้ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าผมดูจากล็อกเก็ตเนี่ยนะครับล็อกเก็ตเนี่ยร5ไม่ใช่ล็อกเก็ตใหม่ เพียงแต่ว่า ตัวครอบข้างนอกเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นยุคหนึ่งเพราะมันเป็นของที่ใช้เขาก็เลยมาลงยาใหม่ แต่บอกกันเลยว่า ชิ้นเนี้ย ล็อกเก็ตตรงกลางเนี่ยนะครับ เนี่ยสมัยร5เลยนะครับ แล้วก็ ระดับชั้นที่มันมี ยอดข้างบนตรงนี้นะครับ ที่มันมีห่วงร้อยเนี่ยก็ต้องเป็นทุติยะนะครับขึ้นไป อันนี้ตั้งทุติยะอยู่แล้วเนาะนี่มันมีสายคล้องคอด้วย เริ่มเมื่อไหร่ครับเนี่ย300,000อุ้ยเริ่มแสนเดียวพระเจ้าจอร์จ <laughs> แสนเดียวของใหม่ทำไม่ได้เลย เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยเฉพาะทองคำเนี่ย อันนี้ไม่ได้เขียนไว้เนาะ ทองคำผมว่า
ทองคำครับ
2 บาทนะ
ทองคำ
เนี่ยชิ้นเนี้ยทองคำแท้นะครับ ชิ้นเนี้ยต้องมีประมาณ2 บาท เริ่มแสนเดียวนะครับโอ้ถ้ามัน แต่มันอาจจะไม่จบราคานี้หรอก แต่ว่าอยู่ที่วาสนาคนประมูลนะฮะบอกไว้เลยว่าสมัยก่อนก็ต้องมี300,000ถูกๆนะมี300,000ส่วนชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เสน่ห์ของเขาของเหรียญนี้อาจจะไม่หายากแต่เสน่ห์เขาคือกล่องเดิมฮะ นี่กล่องเดิมเลยนะครับ หลวงปฏิบัติราชประสงค์นะครับ อันนี้ได้กล่องเดิม
วชิรนหิต
เจ้าฟ้าจุลนิหิตนะครับ บางคนเขาเรียกเหรียญจุกนะครับ มีขัดเงาด้วยนะ อันนี้ไม่ขัดเงาหรอก หรืออาจจะขัดเงาแต่ว่า พูฟไลท์แต่มันผิวมัน ดูอันนี้ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคาเริ่มอ๋อนี่เริ่ม 70,000 นะ กล่องเดิม ตัวนี้ครับหายากตัวนี้ หอสมุดวชิรยาน นะครับ เนื้อทองแดง
พร้อมกล่อง
พร้อมกล่องเดิมด้วย
แต่กล่องชำรุดนะ
กล่องอาจจะชำรุดหน่อยแต่ว่ามีมาเก็บมานี่คือแสดงว่าเขาเก็บเดิมมาก อันนี้เริ่มที่ราคา 60,000 เองเหรอฮะโอ้ถูกเหรียญนี้ปกติมันเป็นแสนอยู่แล้วนะฮะ
60,000 บาท ก็ค่าเหรียญกล่องไม่คิด
นะครับ กล่องอย่างนี้นะครับ ชัวร์ใครเจอกล่องอย่างนี้ ต่อไปครับเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึกอันนี้ก็มี พระราชวังบางปะอินนะครับเหรียญนี้ ก็นี่ผิวเดิมๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆเลย เริ่มอันนี้เริ่มที่ 60,000 บาทนะครับ นี่ราคาสมัยผมเล่นเหรียญใหม่ก็ราคานี้แหละฮะ 60,000 บาท แต่ว่าเหรียญนะหายากนะ พระราชวังบางปะอินเนี่ยก็ ผมว่าณปัจจุบันไม่น่าหมุนเวียนเกิน20เหรียญหรอกจริงๆบางอย่างหายากแต่คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อันนี้ เหรียญนี้ อาฮิวานะครับ
ทองแดงกระไหลเงิน
ทองแดงอันนี้ ทีเด็ดเขาอยู่ที่ว่ามันเป็นกระไหล่เงิน นะพระราชทานอหิวาตกโรคนะครับ ถ้า บางที่เนี่ยเขาจะมีจารึกตรงนี้ จารึกชื่ออันนี้ไม่เห็นจารึกชื่อนะครับ โอเค อันนี้ก็ไฮไลท์นะยุคก่อนเนี่ย1 ใน 5 เหรียญหลักนะครับของร.5เลยนะครับเหรียญทรงยินดีนะครับ เริ่มที่120,000เมื่อก่อนเนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่า200,000นะยุคนี้ก็ ถูกหน่อยเพราะว่าคนอาจจะเห็นว่าเหรียญมันใหญ่นะแต่ถ้าพูดถึงความหายากเนี่ยโหหายากมาก โอ้อันนี้สวยมาก เดี๋ยวให้คุณวิทูล ถือให้ดูดีกว่า อันนี้ทองคำป่ะครับเนี่ย
ทองคำครับ
โอ้โห นี่ทองคำนะครับทองคำทั้งชิ้นเลยนะครับอันนี้เริ่มเท่าไหร่ครับ
500,000 บาทครับ
โอ้ยเริ่มถูกมากคือเหรียญหมูเนี่ย ปกติเนี่ยมัน ถ้าวงการพระเครื่องเขาก็เล่นหลักล้านกันอยู่แล้วนะฮะ
นี่ทองคำน้อยมาก
นี่ทองคำเดี๋ยวจะให้ดูภาพชัดๆนะฮะ ก็ผมว่าน้อยอ่ะครับ
โซ่
ยิ่งแบบนี้ด้วยทั้งห่วงอะไรอยู่ครบเลยนะครับ เมื่อก่อนเขาเรียกกันล้านกว่าบาท2 ล้านเดี๋ยวนี้เริ่มก็
ต
5-6 แสนเอง
รงนี้ซ่อมนิดหน่อย
ต้องมีตรงนี้นิดนึงนะครับดูรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ซ่อมนิดหนึ่ง
แต่ปกติเราเก็บเราก็จะไม่ได้มาติดห้อยกันอยู่แล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ ลองดูครับ เพราะว่าเหรียญหมูนี่เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินก็หลายแสนละนี่ทองคำแท้เลยนะครับ งานฟาเบเช่นะลงยาฟาเบเช่ โอเค อันนี้เป็น จักรพรรดิมาลา
สวยมาก
บางคนเขาเรียกกันเหรียญดื้อ นะครับเขาเรียกกันคำๆเหรียญดื้อเพราะว่าต้องทำราชการ25 ปีครับไม่ไปไหนถึงจะได้นะฮะ อันนี้ก็ไหลสวยเดิมๆเริ่มที่120,000ครับเหรียญนี้ แล้วก็มีเหรียญมือนะครับอันนี้เหรียญมือ โอเคผ่านนะครับ อันนี้สวยมากอันนี้64นะของราชเสมอนะครับ
อันนี้แชมป์
แชมป์เลยใช่ไหมฮะ
เลยครับ
เริ่ม 50,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับอเจ้า นะครับ ราชทูตนะครับฝรั่งเศสอันนี้สมัยอยุธยาเลยนะเหรียญนี้ก็ ต้องมีประมาณ300 ปีอะ300 กว่าปีนะครับปี 1686 นะครับ อันนี้เริ่มที่ 60,000 บาทเคยขึ้นไปถึงประมาณแสนกว่าบาทนะอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้เริ่มที่ 60,000 นะครับแล้วก็เกรดดีนะ MS 62 ต่อมาอันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกย่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ดูรายละเอียดกันแล้วกันเดี๋ยวผมก็ดูเกรด 63 นะครับ
เน้นที่เกรด
อันนี้สิ นี่ เหรียญเบอร์5เริ่มที่ 100,000 บาท นะครับ ปกติเนี่ยเหรียญเบอร์5เนี่ยเนื้อเงินเนื้อทองแดงเขาก็เล่นกัน100,000อยู่แล้วนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ อันนี้สวยเลยอันนี้ เก็บอันนี้คุ้มเพราะว่าไม่ต้องไปส่งเกรดแล้วนะครับ MS 63บางปะอิงนะ
อันนี้แชมป์
นี่แชมป์เลยนะครับเริ่มที่ 150,000นะครับ ส่วนอันนี้ จอเริ่ม 120,000ถูกมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องประมาณ 200,000 นะ จอนี่ก็ถือว่าเริ่มถูก 120,000 ลองดูนะครับ แล้วส่วนนี้ เหรียญจุกคู่นะครับ อันนี้ได้เนื้อเงินนะ เริ่มที่ 60,000 บาทนะครับเดี๋ยวลองรายละเอียดเรามาดูชมกันแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับที่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ไฮไลท์ตัวนี้นะครับเป็นเมนูอาหารซึ่งผมไม่แน่ใจว่าชิ้นนี้เนี่ยเคย อยู่ในหนังสือหรือแคตตาล็อกอะไรหรือเปล่าเพราะว่า แทบจะนับได้เนี่ยยุคที่ร.5เฟื่องฟูนะครับเพราะว่าอย่างยุคร.5เฟื่องฟูเนี่ยเฉพาะ porcelain ชิ้นนี้เองก็ หลายแสนแล้วครับเขาเล่นกันอ่ะ ต้องมี 200,000 ขึ้นนะเฉพาะกระเบื้องภาพวาดอันนี้มันวาดแต่ละชิ้นนะครับเป็นงาน วาดมือนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็เริ่มที่ไม่จับดีกว่าเพราะผมมือเดียว เริ่มที่ 380,000
380,000
อันนี้เริ่มที่ 380,000นี่ไฮไลท์
ตัว porcelain จะขอบจะมีชำรุดนิดนึง
ครับ เรียกว่า masterpiece แหละผมว่าเหลืออย่างเงี้ยถึงทุกวันนี้ผมว่าไม่มีทางเกิน5ชิ้นนะ
ครับ
ไม่น่าเกิน5ชิ้นอันนี้ ถ้าใครชอบแบบว่าเป็น masterpiece ที่เอาไว้ตั้งประดับโชว์ห้องรับแขกชิ้นนี้นะครับบอกไว้เลยว่า ไม่มีใครมีนะครับ ไม่มีใครมีแน่เลยแน่นอนนะครับ
อืม
เอาละครับคราวนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับสำหรับ เอกสารนะครับแล้วก็ รูปภาพนะครับ รูปภาพอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับใครที่รู้จัก เจ้าพระยาชลยุทธโยธินนะครับคนนี้เป็นที่ปรึกษาในหลวงรัชกาลที่5นะผมเชื่อว่า ฝรั่งท่านนี้ ถ้าประเทศไทยเนี่ยสยามเนี่ยไม่มีท่านเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นไปแล้ว เพราะท่านเป็นคนที่มีคุณูปการมากแต่ว่าเราเนี่ยพูดถึงท่านน้อยนะครับ น้อยมากๆอันนี้เป็นภาพที่ ไม่กี่ภาพที่มีท่านแล้วก็มีลายเซ็นด้วย
ท่านเป็นฝรั่งคนเดียวที่ เป็นผู้นำทัพเรือเรา ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นฝรั่งคนเดียวนะนอกนั้นเป็นคนไทยหมด
ใช่ก็ยุคนั้นนะคนที่เป็นกัปตันเรือเป็นฝรั่งนั่นน่ะแต่ว่าท่านเป็น
กัปตันเรือ
เขาเรียกว่าใส่เครื่องแบบ นักทหารเรือสยาม
สยาม
ใช่
เรือสยาม
ครับ
เป็นฝรั่งที่ ทำงานในไทย
ครับ
ฝรั่งชาติอื่นเกลียดเขามากเพราะว่าไม่ค่อยเข้าข้างฝรั่งชาติอื่น
โอ้ ไม่เข้าข้าง
เข้าข้างสยาม
ไม่เข้าข้างคนผมทองด้วยกันแล้วท่านเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะท่านรู้สึกท่านเคยเป็น
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ระดับสูงเลยของเพราะผมจำไม่ผิด
ของเดนมาร์กเดนมาร์ก
ใช่ใช่ฮะเคยเป็นแบบ
เป็นกัปตันเรือ พา ร .5 เสด็จไปยุโรปสองครั้งเป็นกัปตันเรือทั้งสองครั้งเลยนะทั้งสองครั้งก็เป็นคนที่
ในหลวงเสด็จ ประพาสยุโรปสองครั้ง ครับ ครับ
ผูกพันกับประเทศไทยมาก
ครับ มีคุณูปการอันนี้มันจริงแล้วเนี่ยเราน่าจะแบบ
นะครับ
ให้เทิดทูนท่านมากกว่านี้นะจริงเพียงแต่ว่าท่านเนี่ย
ความสัมพันธ์ท่านเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์เองถ้าไม่ติดคำว่าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์นะท่านนี่ถือว่าคุณูปการเบอร์ต้นๆเลย
ในสมัยก่อนฝรั่ง เขามีคำพูดถึงฝรั่งคนนี้
ครับ
เนื่องจากไม่ค่อยเข้าข้างฝรั่งกันเอง
ฮะ
เขาบอก he is very good
ครับ
but good for nothing
อ๋อ
เขาพูดแดกดันกัน
อ๋อ
เวลาเจอกันในสโมสรเขาบอก very good man but good for nothing เพราะว่าไม่เคยช่วยฝรั่งกันเองเลย
ครั บ ครับ ครับ อ๋อ
นะช่วยแต่สยาม
ครับ
นี่ก็เป็นเอกสารแต่งตั้ง นะครับพระราชแต่งตั้งพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตพีจากรนะครับ
ครับ
จาก กรมละหมื่นเป็นกรมหลวงนะครับ เป็นจดหมายแต่งตั้ง ลายสวยงามมากมีลายมงคลตลอดแนวนะครับ
รวมถึงถุงผ้าที่ใส่ยังอยู่เลย
กระดาษฉบับนี้ถ้าดูรอยจะเป็นริ้วงอเพราะว่ามันม้
ครับ ครับ ม้วนไว้แล้วสอดไว้ในผ้าไหม
วน สอดเข้ามาในถุงผ้าไหมนี่
อืม
นะครับ ตอนที่มาที่ผมเนี่ย รับมาทั้งถุง
ครับ
ยังโป่งๆอยู่เลย
อ๋อ
อยู่ในนี้มาเป็นร้อยปี
ครับ
ในถุงเนี่ย
โอ้ไม่เคยแกะออกมา
ไม่เคยแกะเลยเพราะสภาพยังสวยมาก
อื
ทั้งๆที่อยู่ในประเทศไทยสวยมากเนี่ยเป็นริ้วเป็นรอยข้างหลัง
ม ครับ ครับ
นะฮะ
ของชิ้นนี้นี่เข้ามาในวงการตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้ รู้สึก
ย้อนกลับไป10 ปีได้ไหมครับหรือว่าไม่ถึง
เคยประมูลที่เราครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกจะเซลล์38
ครับ อืม
37ต้องย้อนไปดูก็ประมาณสัก10 ปีนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็ประมูลไปจบที่ 100,000 บาท
อืมคราวนี้เริ่ม
นะครับครั้งนี้เราก็เริ่มราคาที่จบคราวที่แล้ว
โอ้100,000 บาทเมื่อ10 ปีที่แล้ว
หนึ่ง ครับ
ไม่มีทางที่จะมีนะครับคือเอกสารเกี่ยวกับการทรงกรมส่วนใหญ่นะครับที่
ครับทรงกลม
เราจะพบนะครับเราจะพบเฉพาะสุพรรณบัตรเท่านั้นเอง
สุพรรณบัตรนี่ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่ง
พบหมายความว่ามีการที่จะพูดถึงว่ามีการจารึกสุพรรณบัตรนะครับก็จะคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราทรงกรมก็จะมี
พูดถึง
พระสุพรรณบัตรอย่างเงี้ยแต่เอกสารเนี่ยที่เป็นแผ่น
เอกสารไม่เคยพบ
ไม่เคยพบน่าจะเป็นแผ่นเดียวที่ผมเคยเห็นในชีวิต
แล้วเอกสารส่วนใหญ่มันจะชำรุดเสียหายไปหมดและคนทำไมเพราะ
อ๋อใช่ ครับ
ธนบัตรเนี่ยมันเป็นทองคำคนที่จะเก็บรักษาไว้
ใช่ ครับ
แต่ถึงว่าเก็บรักษาไว้ก็คงยัง จะอยู่ในรั้วในวังซึ่งไม่ได้ออกมาและนี่เป็นชิ้นเดียวที่
ครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะที่มีการจารึกพระสุพรรณบัตร
ครับ
แผ่นเนี่ยนะครับกับเอกสารเนี่ยเขาประกอบคู่กัน
ก็คือมาคู่กันครับ
มาคู่กันเลยในงานเดียวกันในการทรงกรมเป็นกรมหลวง
เป็นกรมหลวงจารึกไว้ในสุพรรณบัตรชัดเจน
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูก็จะชัดเจนขึ้นนะครับสมัยปี ตัวพันธบัตรทองคำแผ่นนี้หนัก20กรัม
ครับ
นะครับ ก็เป็นแผ่นเดียวที่พบ ในเอกชน
ครับ
ก็ยังไม่พบชิ้นที่สอง
คือจะบอกเรียนทุกท่านเลยนะครับที่อาจจะยังมีความเข้าใจเรื่อง สุพรรณบัตรกับหิรัญบัตรน้อย ไม่ต้องถึงสุพรรณบัตรนะหิรัญบัตรนี่ยังหาดูยากมากเลย หิรัญบัตรเนี่ยผมเล่นของสะสมพวกนี้นะครับในรอบ20ปีผมเจอแผ่นเดียว เจอที่แบบซื้อขายกันนะมันมีมากกว่านั้นถ้าเราจะเห็นเนี่ย สุพรรณบัตรหิรัญบัตรในยุคนี้หรือสุพรรณบัตรจะเจอกันเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้น แต่ของเจ้านายเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นได้จับนะครับเนี่ยนั่นจะเป็นแค่แผ่นเดียวและแผ่นแรก
แผ่นเดียว
ในวงการสะสมเลย
ก็10 ปีที่แล้วก็มาประมูลที่เราแล้วก็หลังจาก 10 ปีก็ย้อนกลับมาอีกที10
ครับ
ปีที่แล้วก็ประมูลจบไปที่ 440,000 แล้ว
โอ้10 ปีที่แล้ว 440,000
ครับมาย้อนกลับมาอีกทีเราก็
ก็ห่อเขาห่อมาอย่างนี้เลยเหมือนเดิมเลย
ห่อมา ผ้าที่มาแผ่นใหญ่ห่อตรงกลางเดี๋ยวจะมีรูป
ครับ
insert ให้ดูอยู่ตรงกลางแล้วห่อมามัดด้วยด้ายอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย original เลย
บ้านนี้เก็บดีนะเก็บเดิมมากเลย
นะครับ ก็มาจากวังเดิมเลย
ถ้าย้ายมามันจะแบบกระจัดกระจายผ้าเนี่ยจะไม่อยู่แน่นอน
ไม่อยู่นี่
อย่างมากก็มีแผ่นแล้วก็ใส่แบบอาจจะเป็นกรอบไว้แต่อันเนี้ยเขาเก็บเดิมไม่เคยยุ่งเลยเป็นร้อยปีอันนี้เป็นเอกสารการพระราชทานเครื่องราชนพรัตนราชวราภรณ์นะครับถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยครับ
ไม่ ไม่เคยยุ่ง
มีอยู่ล่าสุดเนี่ยก็คือพลเอกเปรม ประธานองคมนตรีท่านได้นพรัตน์แล้วก็หลังจากพลเอกเปรมรู้สึกจะไม่มีใครได้อีกเลยี
ไม่ม ใครได้เลย
ไม่มีในหลวงไม่เคยพระราชทานใครอีกเลยนะครับ
ครับ
แต่นั่นคือคนธรรมดาแต่สำหรับเอกสารที่เป็นเอกสารที่พระราชทานกับเจ้านายเนี่ยครับ น่าจะเป็นฉบับแรก
ฉบับแรกที่เห็น
ฉบับเดียวที่เห็นในปัจจุบันนี้
ที่ยัง
ที่เราจับอย่างเงี้ยได้เนี่ย
ที่เราจับต้องได้
ที่เราจับต้องได้มีโอกาสเป็นเจ้าของได้เนี่ย
ชิ้นอื่นไม่เคยเห็นเลยไม่รู้อยู่ไหน
นะครับ
นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์สภาพสมบูรณ์มากนะครับ
ครับ
ตาเตอ emboss ยังอยู่สวยชัดมาก
ครับ
ถือว่าหายากมาก
แผ่นนี้เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มที่ 100,000 บาท
โอ้100,000 บาทเริ่มไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงแน่นอนอยู่แล้วนี่